โอ
อ่า
้
เป็นไงเบียร์
อันนี้ใครเอามาให้เนี่ย
พี่ปลายฝัน
พี่ปลายฝัน
ใช่พี่ปลายฝัน
วาดเอง
นี่ บอ
หรือว่า
จ้างเขาวาดพี่ปลายฝันวาดเองหรือให้เขาวาดมาให้คะเนี่ย
อ๋อ
พี่ปลายฝัน น่าจะให้เขาวาดนะคะ กดไลค์นะคะ
อ๋อ ไหนพี่เพชรอยู่ไหน
นี่นะคะ พี่เพชรอ่ะเจ้าขาพี่เพชรสิมันมีเอกลักษณ์ของแต่ละคนที่อยู่ในเนี่ย
นี่แต่หน้า แต่หน้านี่อันจะจอย
เออเดี๋ยวพี่เพชรถือกระทะ
พี่เพชร เอออันนี้ไมเกซี่อยู่
เคซี่
เหมือนเหมือนเหมือน
เออ เคซี่จะมีหมา
ไม่อันอันนี้ทำพี่นัทสวยยังเลยเอาไม่เข้ากับตัวจริงเลยไหม
ฮะ โอ้ยเนี่ย ออกจะหน้าเหมือนกันเดะเลย
ไม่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 อันอันนี้ อันนี้ผอม
วาดเอง
อันนี้ผอม
นะ พี่ไปฝันวาดเอง
โอ้โห
โอ้ พี่ไปฝันวาดเอง
ไม่พี่ไปฝันว่าโกหก อันนี้ต้องอ้วนกว่านี้ หน้ามาโอ้โห
พี่ไปฝันวาดเอง พี่ไปฝันสุดยอดมาก
อืม
โอ้โห
ไหนพี่หนูนาน่ะ
ฮะ
พี่หนูนาอยู่ไหนนี่
อยู่นี่ ถือปืนด้วยโอ้โห
โอ้ แล้วยิงใครทีนี้ ยิงเผานก
ยิงบ่าวนก เพราะว่าโดนบ่าวนกอาหักอก ยิงซะเลย
เออ
FC เนาะ
อืม แล้วบาเบีย
วาดเก่งเนาะ FC เนาะ
บาเบียก็
พี่ไปฝัน หนูอึ้งมากเลยนะว่าพี่ไปฝันวาดเอง
อือหือ บาเบียก็กำลังร้องเพลง
โอ้โห
อือหือ
พี่ไปฝัน พี่ไปฝันสุดยอด ขอบคุณมากเนี่ยเอาขอบคุณพี่ไปฝันอยู่นี่เอา
ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ใบฝันนะครับ ที่วาดให้นะครับ
เออ
นี่นี่ให้คุณนายดู
นี่นะ นี่
เออ มันก็แบบ
นี่
น่ารักจริงๆนะ
นี่
ก็
โอ้โห
โอ้โหเอาไปมามีหกคนเนี่ย
ใช่ แก๊งเรามีหกคน
อือหือนี่นะครับ
นะคะ โอ้โห
ก็มี
ฮะ
โลโก้ YouTube ด้วย
ใช่ มี YouTube มีเบียร์ร้องเพลง
นี่
แล้วก็นี่นี่
อ๋อ มีชื่อแก๊งด้วย
แก๊งสามถลึงด้วย
อื ม
นี่พี่ไปฝันสุดยอด
เออว่าเก่งนะเนี่ย
วาดเก่งนะ FC เนาะ
ทำไมหัวโตกว่าเฮ้ยหัวใหญ่กว่าตัวล่ะ
เขาเรียกลูกการ์ตูน
เอาเหรอ
ห่วยถามแต่แต่พี่นาชอบเบียร์มาก
เหรอ
พี่ไปฝันน่ะ พี่ลำเอียงหรือเปล่า
เหรอ
คนอื่นน่ะเขาก็ยังโอเค
อืม
ไอ้นี่มันจะหล่อเกินไปไหมเนี่ย เอาเอาเอาเนี่ย
อืม
ฮะ มันเนี่ยมันจะมันเดี๋ยวก่อน
นี่นะ
FC
ก็ธรรมดาเขาก็วาดตามความจริงอะล่ะ
บอ ฮะบอแมนพี่เพชรยังไม่เห็น พี่เพชรยังไม่เห็นนะคะ
อืม
นี่นะคะ มีให้หวยด้วยหกสี่
เอาปีปีปีหรือเปล่า
นี่
ปีพศหรือเปล่า
นี่ นี่พี่นัทมีโค้กอยู่ในมือ
อืมโอ้ขาดไม่ได้
นี่ ขาดไม่ได้
มีโค้กด้วย
FC มีโค้กอยู่ในมือนะคะ FC เนาะโอ้โห
เออเออเออ
พี่สุดยอดมากเลยอะ
อือหือ
สุดยอด หนูไม่ได้ทำคลิปนะพี่ไปฝัน แต่หนูจะบอกให้คนทั่วโลกรู้ว่า ยังมีคนรักเรานะคะ FC เนาะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ไปฝันนะครับที่
ใช่ไหมขอบคุณ มาก ๆนะคะ FC
วาดรูปเราก็จะนี่แหละ ติดไว้หน้าบ้าน
ใช่เราจะติดไว้หน้าบ้านเรานะคะ FC
อ๋อขอบคุณครับ
เราจะติดหน้าบ้านเรานะคะ FC เวลาใครมาขึ้นบ้านใหม่เนาะเอ
จะได้เห็นใช่ไหม
นะคะ จะได้เห็นนะคะ FC
อ่า
เวลาใครมาบ้านเรานะคะ FC นี่เฮ้ยวันนี้เราไม่ได้ซื้อค้อนว้าวนุกกี้นะคะ นี่พับแก๊งสามสลึงเลย FC หนูจะติดไว้ตรงนี้ไอ้ายมาดูพี่ไปฝันว่าเจ้า
อืม
นี่ไอ้เอาไอ้ว่าใครบ้างเอาเดี๋ยวค่อยปิดชื่อก่อนเอา
อ่า
เอาค่อยปิดชื่อก่อนเอา
มี
เอาค่อยปิดชื่อสามคนเนี่ยเอาเจ้าใครว่าจะใครบ้างเอา
อ้าวงงเลยทีนี้
ฮะมีหกคนเนี่ยเอา
ตุ้มข่อยอาบน้ำไปเลยเด้อ
เอา
อันนี้ อันนี้พี่เบียร์
อ่า
เออ
อันนี้พี่นุก
เออ
อ่า
อันนี้พี่หนูนา
อ่า
เออไล่สามคนข้างบนล่ะ อันไหนเมีย
อันนี้
อันไหนเมีย เออ
อันนี้ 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 อันนี้
อันไหนเมีย
อันนี้
อันนี้ อันนี้
อันนี้ อันนี้ใครอ่ะพี่
อันไหน อันไหน อันไหนเมียตัวเอง
ยัก
เอาเมียหันหน้า หันหน้าให้ FC
อันนี้ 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 อันนี้
อันไหน
นี่
อ๋อ นี่เมียตัวเองทำไม
อ่า
อืม
รู้อ่ะ
อันนี้จีซี่
มีมีนี่นี่ไงมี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 นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ อโอ้ยนะ
มี
ชี้เมียตัวเองไม่ถูก
มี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 เนี่ย
มีกลุ่มแมงวัน
มีสุแมงวันนี่ไง
อ๋อมีตุ่มแมงวัน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปฝัน พี่ไปฝันละเอียดมาก หน้าหนูมีตุ่มแมงวันตรงนี้
ไอ้เตอ ไหนไหนเออ
นี่ พี่พี่ไปฝันเก็บละเอียดเก่งมาก อืมหนูมีตุ่มแมงวันตรงนี้ FC อืม
เออเออใช่จริงด้วย
เออ นี่ พี่เพชรจำได้บอกเมียมีตุ่มตรงนี้ FC พี่เพชรจำได้หนูปิดชื่อไว้
อืม อืมอืม
พี่เพชรบอกว่าเมียตรงนี้ หนูมีตุ่มตรงนี้โหพี่เก็บรายละเอียดสุดยอด
อืม อืม
นะไอ้ายแฝนตรงนี้เลยผับสามสลึง
อืม
แล้วอ้ายรู้ไหมว่ามีชื่อแก๊งด้วย เอา
อืม
เห็นไหม เอาแฝ
เอาเอา
เดี๋ยวนี้เจาะก่อน
นตรงนั้นเลย นี่ อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวต้องเจาะก่อน
ไม่ต้องเจาะแล้วแขวนเลย
จริงด้วย อ่ะแฝนเลยนะคะ
แขวนได้ป่ะ
FC เอาละพี่เพชรแฝนเลยนะคะ
เอา
โอ้มันต้องมีเชือกก่อน
เอาไปหาเชือกมา
เชือกก่อน
นี่เชือกอยู่นี่ เอา
เออ
นี่เชือก FC
เรียกน้องเหรอมีอะไรน้อง
น้ามาดูอะไรนี่
น้องติดโทรศัพท์
ฮะ
คุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อ แล้วมีอะไรให้เจ้าดู
ว่าพี่เพชรขาเขานะ
เดี๋ยว
จ้าพี่เมย์
เจ้ายังไม่อิ่มอีกเหรอ
เอาผับไง
พี่เพชรเขานะ
จ้าจ้า
ผับไง
โอ้โห FC เลยมันยังอุตส่าห์ถือขึ้นมาอีก FC
อืม ตามสบาย
โอ้โหตายแล้ว
อืมไปก็ถือขึ้นมา เดี๋ยวจะมียำตามมาด้วย
ฮะ เนาะ
อืม
นาไอ้ายก่อนที่จะแฝน นาดูอะไรนี่
อีหยัง
อันไหนเจ้า
อืมเออ
เดี๋ยว พี่ไปฝันทำมาให้ นี่นะคนน่ะโอ้
เออ
ขอร้องของหนูใส่แว่น
นะของหนูใส่แว่นดูสิ
ใช่
ดูสิ เจ้าถืออะไรอยู่อะ
ฮะ
เจ้าถืออะไรอยู่
หนูถือปืน
เฮ้อหนูถือปืนเป็นไง
อืม
น่ารักอ่ะ
นี่ พี่ไปฝันอยู่ในช่องเขาวาดเองด้วยนะ
ไอ้ยสวยจังเลย
อืม
นี่เขาอยู่ในช่อง
เอ้ย หนูชอบขอบคุณค่ะ
น่ารักเนาะ
น่ารักอ่ะหนูขอถ่ายรูปหน่อย
นี่นะ FC นี่นี่นี่ FC นะเอกลักษณ์ของพี่นัทอยู่ตรงไหนเจ้าจำได้ไหม
ครบ
ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่ง
ฮะ
อีกอย่างหนึ่งผัวค่อยจำได้นะนาว่าตรงไหน อันไหนพี่นัทเอาอันไหนเอาสองคนเนี้ยเอาอันไหนพี่นัทเนี่ย
ขี่ใครนะ
อันนี้เคซี่
เออ
อันนี้พี่นัทโคกไงก็บอกว่าโคกไง
ไม่ใช่มีอีกอย่างหนึ่งที่พี่เพชรจำได้เลย เอาเอาดูที่มันจะรักกันจริงไหมเอา
หมายถึงว่าหน้า
หน้าน่ะ บนหน้าพี่นัทอ่ะมีเอกลักษณ์อยู่อีกอย่างนะ
ไฝ
ใช่
โอ้ไอ้เราก็คิดว่าอะไร
น่ารักไหมนะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักนี่ มีชื่อแก๊งด้วยนะ
ดูนะถือปืน
ดูหน้าถือปืน ชอบใจมาเลยมาเลยกำลังไปครับนะคะผับจะ.
อืม สุดยอดสุดยอด